สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาแห่กฐิน บุญกฐินบ้านเหล่าวิชา บ้านของยายตุ๊กเองนะคะ นี่ก็คือเริ่มขบวน เริ่มเริ่มหัวขบวน เริ่มหัวขบวน ก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขารเครื่องกฐินก่อน แล้วก็จะต่อด้วยต้นเงิน ต่อด้วยต้นเงินเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยนางรำ มีรถแห่อยู่ด้านหลังนะคะ การแห่กฐินแบบนี้มันจะต้องมีเสียงเพลงบรรเลงเพื่อความสนุกสนานของผู้ที่มาร่วมงานกฐินนะคะ ตอนนี้กำลังรอค่ะกำลังรอจัดขบวนอยู่ ยายพามาดูที่หัวขบวนก่อน ต้นเงินละลานตามากๆเลยอ่าว้าวไม่ยังละพ่อตู้ <laughs> ว้าว นี่คือประเพณีของบุญกฐินเขาเรียกว่าจุดพลุไปเรื่อยๆเป็นระยะทาง แห่ไปเรื่อยแล้วก็จุดบั้งพลุไปเรื่อยๆเป็นประเพณีนะคะ ทุกหมู่บ้านจะต้องมีประเพณีแบบนี้ บุญกฐินก็คือจะจัดช่วงหลังจากออกพรรษา มีระยะเวลาทำกฐินอยู่หนึ่งเดือนค่ะอยู่หนึ่งเดือน ก็จะมีเกือบทุกหมู่บ้าน ตอนนี้รอขบวน รอขบวนแห่รอ นางรำด้านหลังยายก็พาเด็กนักเรียนมาร่วมขบวนด้วย โรงเรียนก็อยู่ในหมู่บ้านของพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน บ้านโรงเรียนวัด จะต้องไปด้วยกัน จะต้องร่วมร่วมกันนะคะ ร่วมกิจกรรมร่วมกัน โรงเรียนก็อาศัยวัด วัดก็อาศัยโรงเรียน หมู่บ้านก็อาศัยโรงเรียนแล้วก็วัดด้วย สามอย่างนี้เราเรียกว่าบวรนะคะ บ้าน วัด โรงเรียน รวมกันเป็นบวร มาแล้วค่ะ เริ่มมีเสียงมาแล้ว รถแห่จากนางฟ้าซาว คืนนี้ก็จะมีวงดนตรีด้วย เครื่อง ก็เรียกว่าเครื่องอะไรคะ เครื่องบันเทิง เครื่องงั่นเขาเรียกว่าเครื่องงั่นไหมคะเขาเรียกว่าเครื่องงั่น จะต้องมีแนวงั่น แนวหุ้ม แนวงั่น เพื่อความสนุกสนาน ต้นเงินละลานตาเลย เดี๋ยวยายจะให้ดูไปเรื่อยๆ ยายจะยืนที่หัวขบวนตรงนี้ แล้วขบวนก็จะเดินมาเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเจ้าภาพใหญ่คุณแม่โจ เป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นโยมอุปถากของวัดนี้ตลอดทุกงานเลย ทุกงานเลย เพื่อนเป็นคนที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าไปอยู่กับลูกสาวที่พัทยา เรียกว่าแม่โจกแม่โจก ชื่อจริงชื่อแม่ลำไย ใสโยธาชื่อเล่นชื่อยายโจก <laughs> อ่านี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านสุดหล่ออ่า คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเทียนชัยวิเชียรเครือผู้ใหญ่บ้าน สดสดร้อนร้อนหมาดๆอ่า ขบวนเดินได้แล้วค่ะ ดูต้นเงินละลานตามาก บังพุ ยังเหลืออีกยังเหลืออีกเอาเลยติตา บังสุดท้ายไป บังสุดท้ายไป
นะครับเนาะ อ่ะเป็นนางรำเชิญชวนสวยๆนะครับผมรำสวยๆพี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะอ่ะส่งมอบก็แล้วกันครับผมนางรำในช่วงนี้นะครับ
ตาลงไปจุดบ้างพลุ อ่านางรำเริ่มฟ้อนแล้วค่ะ สัญลักษณ์ของเพลงมาแล้วไทยดำลำพันธ์
เอาเอาให้ง่ายบ่บ่ให้ง่าย
เงินลนเงินลน ได้บุญได้บุญได้ไหมยังก็ได้บุญ
ตามหาค่ะตามหาคุณลูก
เหรอ <laughs> เอาไปไป เดินไปด้วยเต้นไปด้วย บ้า <laughs> โบกมือหน่อยเดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นโบกมือหน่อยตอนเย็น มาเอาบุญด้วยกันเหรอครับได้บุญเยอะๆนะ จับเชือกเดินต่อจากรถ สัมภาระเครื่องกฐิน เพิ่นว่าสิได้ขึ้นสวรรค์เพิ่นว่าสายสวรรค์สายสวรรค์ เดินตามสายสวรรค์
เห็นดอกนาคนเห็นแต่ต้นเงิน
<laughs>
มีแต่ดอกเงินดอกทอง
ต้นเงินใหญ่หลายบางนา
เลยหนาวันนี้มีแต่ดอกเงิน
<laughs>
เห็นแต่หนาแม่คู่ไงก็
ว้า อาได้บุญได้บุญได้บุญ จ้าเดี๋ยวรอรอบางเด็กหน่อยก่อน ดูต้นเงินนะคะละลานตามากเลย ละลานตามากเลย ปีนี้เป็นปีที่จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการเต็มรูปแบบ แต่ก่อนเราจะไม่มีขบวนแห่แบบนี้
เอาเป็นอหย่างคือว่าเราเรา
ว้า
ช่องไหนเนาะนี่ช่องไหนเนาะ
<laughs> สบายสบายสไตล์ยายตุ๊ก <laughs> อ่ายิ้มหน่อยสิคะ
บ้านไปรับกับบันเด็กหน่อย
เดี๋ยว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 ถึงเวลา ว้า <laughs> พ่อเห็นหนาหน้าต่อย
ไม่ก็เห็นหรอกหน้าเห็นแต่เงินนี่
มา เห็นแต่เงินก็โอเคแล้วทีตอนนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย อ้าวเห็นหงยางบ่ล่ะใคร
เห็นอยู่ครับ
เตี้ย ไปไปไปเอาบุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮา ตาสอนต้นเงินเด้ ตาสอนต้นเงิน จ้างามงาม ตาเอ๋หนูทำไมไม่ถืออะไรบ้างเออ
กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
ค่ะ
คนสวยก็ไปถือกล่อง
เนาะ
น่าจะเขามันใคร
แม่นบ่ จักไหนจักไหน
ว่าโทษ
เดี๋ยวปิดท้ายรายการ
คู่ก็สวยคือกันท่านี่
มาสวยมันบ่
โอ้ยมันจะคนสวยๆเนาะ
ป้าดมาเป็นนักคุณนายฝรั่งทางไหนนี่แม่สุดยอดเลยคุณนายฝรั่ง
จนหลงเว้ยหลงลูกแต่ควางใช้แต่ลูกกูนี่
เห็นเห็นบ่กันเขาแต่งขึ้นเป็นทั้งสั้นตัว
โทษโทษโทษมันสวย
แล้วมาตั้งแต่ลูกเจ้าของผู้ให้หลายอ้า ไปไปอาบุญด้วยกัน ใช่ล่ะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวล่อเขาล่อเขา ยิ้มหน่อย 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 ยิ้มแล้ว ยิ้มสวยหน่อยหนูมาบุญเอ้า เบื่อแรงเบื่อแรงเบื่อแรง ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวสวยด้วยกันเย็นนี้ เดี๋ยวสวยด้วยกัน ว้าวผู้สาวบ้านไหนนี่ สุดยอด มือแรงเต้นแท้แน่นอนเลยวะนี่
จ้าจ้า
ว้ายสุดแล้วเต้นนี่นี่ ดูยายดีๆนะ ให้ดูยายด้วยนะ ละ
ไผเป็นไผแล้วเมืองมา
ฮะ
บอกคนสายดัก
โอ้ ใส่ดักก็ที เดี๋ยวมือแรงเขาจะจัดหนักอยู่ มือแรงเขาจะจัดหนัก อ่า นี่คือ จ้า อ๋อเหนื่อยแล้วเหรอลูก
อายุหน่อย
อ่า นี่คือรถขบวน เสร็จสิ้นจากรถขบวนต่อไปจะไปดูขบวนแห่นางรำนะคะ ขบวนลำเด็กนัก